ถางหญ้า จะลงเชื้อเห็ดยางนา เคลียร์พื้นที่ก่อน ขุดหาราก ขุดหารากยางนานี่เจอแล้ว เดี๋ยวจะลงเชื้อเห็ดยางนา จะลงไว้กินเห็ด ยางนานี่ต้น3 ปีนะคะทุกคน ต้นยางนาอายุ3 ปี อายุ3 ปีต้นใหญ่มาก ปลูกธรรมชาติ ต้นยางนา เท่าแก่ใหญ่มาบ่นๆแล้วก็ไปนะ เท่าแก่ใหญ่ไปแล้วเด้อ ยางนา เชื้อเห็ดยางนาแพงมาก หยอดทีละนิดพอ อันนี้ เทตรงรากฝอย เทนิดเดียวพอ เสียดายเชื้อแพง ใส่ต้นละนิดพอค่ะ พอเป็นพิธีพอ ลงปลูกยางนาแล้ว อันนี้ต้นพยอม มีต้นพยอม ยางนาแล้วก็ต้นกระบาก อันนี้ต้นยางนา เดี๋ยวลงเชื้อ นี่ลงเชื้อเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ ลงเชื้อแล้วก็กลบ ปกติเขาไม่ให้รดน้ำนะ แต่ว่าอันนี้ทำผิดสูตรไปหน่อยหนึ่ง ไม่เป็นไร ลงเชื้อแล้วก็เอาดินกลบ อันนี้ลงเชื้อเห็ดระโงกนะคะ อันนี้ก็ปลูก อันนี้เป็นต้นพยอม ต้นพยอมก็ลงได้ ลงใกล้ๆกับต้นยางนา อันนี้ก็เอาให้แน่นๆหน่อย เอานี้ถม นี่ถมคืนก็ได้ถึก อันนี้ดินงามไงดินตรงนี้มันงามเห็นไหม ดินแถวนี้งามมากเลย ปลูก3 ปีดูต้นสิ ต้นใหญ่มากเลย อายุ3 ปี ขนุนก็มีนะปลูกสารพัดเลยแถวนี้ ลงเชื้อเห็ด ลงนี้เดียวพอละ พ่อ อันนี้ แกะตูดถุงออกนะคะ แกะตูดถุงออกแล้วก็วาง ลงไปเลย เพื่อความมั่นใจเทเชื้ออีกรอบนึง เทใส่ในถุงอ่ะ ใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียวพอแล้ว เชื้อแพงต้องใส่นิดเดียวพอแล้วก็ดินถม เนี่ยวิธีปลูก ปลูกต้นยางนากันวันนี้